นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริแห่งนี้ขึ้น เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ของโครงการหลวงที่ดำเนินความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปพัฒนาต่อยอดในพื้นที่ตนเอง ที่สำคัญจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่สูงบนดอยทั่วประเทศอย่างมั่นคงค่ะ โครงการหลวงยังคงมุ่งมั่นและก้าวต่อไปด้วยความมั่นคง ภายใต้พระมหากรุณาธิคุณและพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการในพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
โครงการหลวงเนี่ยเราไม่ได้หวังกำไร นะฮะ เราไม่ได้หวังกำไรแต่ว่า เราหวังที่จะช่วยชาวบ้านเป็นหลักเมื่อก่อนเราไม่ได้รับงบประมาณจาก รัฐบาล เลยเป็นเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งนั้นแต่ใน รัชกาลปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลได้กรุณาช่วยเหลือในเรื่องงบประมาณกับโครงการหลวง นะฮะแล้วก็ สร้าง องค์การ สวพส หรือว่าส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่สูงเข้ามาเป็นหน่วยงานของรัฐบาลทีนี้มันมีจังหวัดอื่นๆที่มีพื้นที่สูงอีกมากมาย ซึ่งรัฐบาลก็เห็นมีความจำเป็น ที่จะต้องทำโครงการแบบโครงการหลวง
จากสายพระเนตรอันกว้างไกลและน้ำพระราชฤทัยเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยและชาวโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ตำบลแม่เฮีย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงติดตามการดำเนินงานของโครงการหลวงเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องยั่งยืน เป็นไปโดยความเรียบร้อยในการส่งเสริมอาชีพและการดำรงชีวิตของชนเผ่าบนพื้นที่สูง พลิกฟื้นจากไร่เลื่อนลอย สู่ป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ จากความยากจนกลับกลายเป็นความอยู่ดีกินดี
และที่สำคัญพระองค์ท่าน ให้ต่อยอดงานวิจัยและพัฒนา โครงการหลวง โดยพระองค์ท่านมุ่งเน้น ให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงแห่งนี้ เป็นศูนย์วิจัยแบบครบวงจร มีศักยภาพชั้นนำในระดับ ภูมิภาค และได้รับการยอมรับจากนานาชาติ นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานในเรื่องนี้มา
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ซึ่งเป็นนามพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงเป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนาที่เอื้อประโยชน์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมอันทันสมัย ซึ่งยังคุณูปการแก่เกษตรกร ราษฎรและเจ้าหน้าที่ในโครงการหลวง
ศูนย์แห่งนี้จะเป็นศูนย์ที่มีเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย นะต่อไปศูนย์แห่งนี้จะเป็นศูนย์ที่เป็นศูนย์ในการเรียนรู้ ของคนทั่วไป ของเกษตรกร บนพื้นที่สูง และที่สำคัญคือ ของนักเรียนนิสิตนักศึกษา จะได้มาเรียนรู้และเข้าใจว่าการพัฒนาพื้นที่สูงแบบยั่งยืน นะซึ่งล้นเกล้าตั้งแต่รัชกาลที่เก้าทำลงมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน มี ผลอย่างไรต่อการพัฒนาของประเทศชาติ และที่สำคัญคือ ทำให้คนบนพื้นที่สูงนั้น มีอาชีพ มีคุณภาพชีวิตที่ที่ดีขึ้น และสุดท้ายเลยคือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะเป็นหัวใจ นะและสอดคล้อง กับหลักการของสหประชาชาติในเรื่องของ เอส ดี จี ซึ่งโครงการหลวงเนี่ยนะครับเป็นเป็นส่วนนำและเป็นรูปแบบแล้วเราทำมาหลายปีแล้ว
นามพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ยังคงรินไหลอย่างไม่ขาดสายทรงปลื้มพระราชฤทัยในความผาสุกของราษฎร ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนเพื่อทักทายชาวบ้านและเกษตรกรราษฎรชาวไทยภูเขาซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการหลวง ผ่านระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ทรงเป็นกันเองกับราษฎรสร้างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ บนเส้นทางแห่งการพัฒนาอันยิ่งใหญ่ของโครงการหลวงที่ได้ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรองค์ความรู้ต่างๆมิได้สูญหายไปจากพื้นแผ่นดินไทยแต่วันนี้ได้รวบรวมไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริแห่งนี้ด้วยพระวิสัยทัศน์และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งรัชสมัยที่สิบอันคือความมั่นคงและยั่งยืนของผืนแผ่นดินไทยตลอดไปสวัสดีค่ะ